2 1พี่เก่งครับวันนี้เดินแบบปังมาก
อ๋อชอบไหมครับ
ชอบชอบ
โอเคนะครับพี่นะครับ
และก็เป็นเอกลักษณ์ของไทยด้วยเนาะ
ครับ ก็จริงๆเราเห็นหลายๆคนอ่ะเสิร์ฟเรื่องอื่น ตัวเราก็เลยเสิร์ฟเรื่องซอฟต์พาวเวอร์นะ เพราะว่า Miss Grand มีแฮชแท็กว่า Miss Grand Soft Power of Thailand เราก็ยังเชื่อว่าสิ่งที่เป็น Soft Power Thailand อ่ะ ตัวเก่งก็พอจะมีส่วนผสมอยู่บ้างที่เราสามารถจะเติมเต็มบางอย่าง ถึงแม้จะมีเล็กๆน้อยๆ แต่ก็พอจะมีบ้าง ถ้าพูดถึงความเป็นไทยนะ เราก็คิดว่าตัวเราก็มีศักยภาพบางอย่างที่สามารถเสิร์ฟตรงนั้นได้แล้วก็ช่วยองค์กรได้นะครับ ก็เลย represent ตรงนี้ เผื่อว่าจะเพิ่มคะแนนให้มุกดาหาร
หลายๆคนชื่นชมบอกว่าปีแรกปังมากนะที่ทำปีนี้
ครับผม
ขอบคุณ FC ขอบคุณแฟนคลับ
ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกคนแล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณตัวของคุณหมอข้าวโพด เพราะหมอทำงานได้อย่างเต็มที่ แล้วก็ทำทุกๆวันอัปเดตงานปรับแก้ทุกๆอย่าง คืออะไรที่เป็นจุดบอดเราปรับปรับปรับหมดเลยครับผม อันไหนเป็นจุดแข็งเราเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้มันดีที่สุดฮะ
และหลังจากนี้คาดหวังกับน้องข้าวโพดยังไงบ้าง
ตัวเก่งนะ ก็ต้องไปให้ไกลที่สุด ก็คิดถึงมงนั่นแหละ แต่ว่าเราจะออกแบบว่าถ้าเกิดข้าวโพดมงจะต้องเป็นมงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าคนมงที่เป็นมงใหญ่ของถ้าเกิดเป็นข้าวโพดสวมอ่ะวันนั้นต้องลุคไหนหรืออะไรเดี๋ยวต้องไปทำการบ้านเพิ่มฮะ
ก็จะดำรงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยด้วย
ครับใช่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 แล้วก็ represent มุกดาหารด้วย
อัปเดตผลงานหน่อยพี่เก่งมีโอ้โหงานเยอะมากเลยทั้งพากย์เสียงทั้งภาพยนตร์ทั้งอะไรโอ้โห
ครับผม ครับ ตอนนี้ก็จะมีนักรบมนตราอยู่ใน
มีอะไร
Netflix นะ แล้วก็ปีนี้ได้ชมแน่นอน ละครเวที ซ้อมและเมื่อวานวันแรก ฟ้าจรดทราย
เป็นไงบ้างพี่เป็นไงบ้าง
ดีได้เจอพี่แบร์ครั้งแรก เขาก็ร้องเพลงดีมากเลยอ่ะคือเราเห็นเขาเล่นแต่ละครเนาะณเดชน์เนาะแต่เราไม่เคยเห็นเขาแบบ คือเห็นผ่านๆอ่ะ แต่มาฟังด้วยหูเอ้ยเขาเป็นคนร้องเพลงดีนะเขาเป็นคนร้องเพลงเก่งมากๆเลย แล้วมันต้องเป็นซีนที่ต้อง battle กันอ่ะ ก็เป็นตัวร้ายไง เราจะเป็นคนฟันณเดชน์แต่ไม่รู้ในเรื่องจะใครจะฟันใครต้องไปติดตาม ฟ้าจรดทรายรัชดาลัยซื้อบัตรได้แล้วไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
แต่อีกงานหนึ่งเดินแฟชั่นโชว์ของพี่เอกชัย
จ๋าใช่แล้วของพี่เอกอะไรนะอ๋อฟ้าจรดทรายใช่ไหมครับอ๋อ งานเดินแบบวันที่16ของเก่ง16นะ งานเขาจัด15 16แต่ของเก่งอ่ะ ไปวันที่16นะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับเป็นงานของพี่เอก พี่เอกเนี่ยเขามีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการแบบ paint ผ้าหรือว่าพวกงานศิลปะนะ ดีไซน์ต่างๆ บนเสื้อผ้า ดังนั้นบอกเลยว่าครั้งนี้มันเหมือนเป็นงานศิลปะเป็นงาน art ด้วย
เป็นการเดินแบบละครเวทีด้วยใช่ไหมพี่
feeling ประมาณนั้น ไม่บอกไปดูโอต้องไปติดตามต้องไปติดตาม
อ๋อ เอาไปดูเองวันที่16 นี้ โอเคเนาะขอบคุณนะ
ครับ